แล้วทางนี้ว่าไงครับ ทางนี้ว่าไงครับ
ค่ะ
คุณพี่ครับ
เขาบอกว่าพี่ไม่อยู่แล้วอะ
เท่าไหร่ฮะ
วันนั้นน่ะเขาบอกว่าพี่ไม่อยู่แล้วอะ
เอา
คนที่ไปที่บ้านน่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับผมอ่
คนละคนกันหรือเปล่า
เขาบอกว่านักข่าวออกไปหมดแล้ว
า
แกล้ง
จริงเหรอ หนูบอกจริงเปล่าเนี่ย
อ่ะ
ตอนนี้เองครับ
มา
คุณมิ้นเชียร์หน่อยครับ
เออ
เอาเลยเนาะ เอาค่ะ ตอนนี้เป็นไงบ้างคะสภาพจิตใจหนู
สภาพจิตใจหนูโอเคค่ะ ตอนนี้ happy มีความสุขดีค่ะ
ค่ะก่อนหน้านี้มรสุมเลยไหมคะ
Oh my god <laughs> ก็ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนชีวิต แล้วก็โอเคค่ะ
ค่ะแล้วแล้วพี่เติ้ลเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ตอนนี้เข้าวัดอยู่ค่ะ เพื่อ เอ่อ เขาเรียกว่าเตรียมตัวบวชค่ะ
อ๋อ
เร็ว ๆนี้เดี๋ยวจะบวชวันไหนจะมาแจ้งอีกทีหนึ่ง
หนูหนูมองกล้องรวมๆก็ได้ค่ะ
ค่ะได้ได้ค่ะ
อันนี้คือเขาตั้งใจบวชอยู่แล้วป่ะคะหรือไงพี่เติ้ล
ก็คือตั้งใจบวชอยู่แล้วว่า เอ่อ เข้าไป เอ่อ ทางโรงเรียนชายล้วน ใช่ไหมคะ ออกมาแล้วก็จะบวชค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องอาการป่วยของพี่เติ้ลล่ะคะเป็นไงบ้างเอ่ยตอนนี้
อาการป่วยเหรอคะ ก็ เอ่อ ดีขึ้นค่ะ แต่ว่ามันก็ยังทรงตัวอยู่ เดี๋ยวก็มีแบบ Bipolar หรืออะไรนิดหน่อยค่ะ
ค่ะไปหาหมอไหมคะหรือว่าไง
หาหมอค่ะ แต่ก็คือมันใช้เวลา ย ระยะเวลาในการรักษาอะค่ะ คือแบบในเดือนเดียว สอง เดือนเนี่ยมันไม่หาย มันต้องเป็นปีค่ะ
ค่ะสรุปคือตอนนี้หนูคืนดีกันแล้ว
อืม ไม่ได้คืนดีค่ะ แค่แบบว่า เอ่อ วันที่เราไปออกรายการเนี่ย เราแค่ หนูแค่ให้อภัยเขา แล้วก็จะบอก บอกเขาว่า ก็จะอยู่ข้าง ๆ เขาอะแหละ แล้วก็ เอ่อ มา ไป ไปส่งเขาให้ถึงฝั่งฝัน ส่วน อ่า จะกลับมาคบกันไหม นั่นก็ต้องดูหลังบวชว่า เขารักษาตัวหรือยัง แล้วก็แบบยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สถานะตอนนี้จริงๆแล้วมันคืออะไร
สถานะตอนนี้เหรอคะ ก็เรียกว่า เอ่อ ดูแลกันไปอะค่ะ ก็เหมือนพี่น้องกันน่ะค่ะ เพราะว่าเราเริ่มต้นจากการแบบว่าดูแลกัน เทกแคร์กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ย้อนกลับไปวันที่หนูไปออกรายการพี่หนุ่มเนาะมันมีช็อตที่เขาลุกขึ้นมาตอนนั้นอะแล้วที่เป็นคนพูดเยอะมากหนูหนูว่าไงบ้างวันนั้นอะ
ค่ะ อ๋อ ตอนนั้นหนูก็ตกใจนะคะ กลัวเขาหลุดน่ะค่ะ ถ้าสมมุติแบบเขาหลุดแล้ว อ ตายแล้ว ช็อตนั้นแบบ แบบตกใจมาก หนูก็จะลุกแล้ว คือทั้งสตูก็แบบว่าช็อตแล้ว แบบว่าลุกขึ้นมาแล้ว เตรียมชาร์จแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วพี่เติ้ลเขาเป็นแบบนี้บ่อยไหมคะ
คือตั้งแต่อยู่ด้วยกันเนี่ย อ่า จริง ๆ อะ อาการเขาดีขึ้นเรื่อย ๆ จนเขาเข้าเรือนจำไป ใช่ไหมคะ พอออกจากเรือนจำเนี่ยเหมือนว่าไม่ได้ทานยา ก็เลยแบบว่าแย่ แย่ลงค่ะ
เป็นห่วงไหมหนูตอนนั้น
หนูเป็นห่วงเขาตลอดเลยค่ะ
จริงๆปกติอยู่กับอยู่กับนิวนิวเป็นอารมณ์
แบบ อืม อารมณ์ขึ้น ๆ ลง ๆ แต่ว่าคือหนูก็จะแบบรู้แล้ว ถ้าเกิดมีแบบที่ Bipolar มา อย่างเงี้ย หนูก็จะแบบ เอ่อ อยู่เฉย ๆ ของหนูแล้ว ประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะแบบว่าหายเอง
อย่างนี้เรายังมีความกลัวอยู่ไหมอ่ะ
กลัวไหมเหรอคะ เอ่อ จริง ๆ อะ เรา เราก็ รู้สึก รู้สึกเหมือนกันนะคะ แต่คือก็ ถ้าเกิดเราไปกลัว อย่างเงี้ย เราก็จะแบบ เราต้องรักษาเขาด้วยอะค่ะ เราต้องให้กำลังใจเขาอะค่ะ
แต่หนูอย่างนี้คือถ้าพี่ถามตรงๆมันมันไม่เป็นการปิดกั้นตัวเองเหรอเผื่อแบบมีคนจะมาเข้าหาหนูแต่หนูรอพี่เติ้ลอะไร
อ๋อ หนูบอกแล้วว่าสามารถ สามารถ หนู หนูไม่ได้ปิดกั้น หนูไม่ได้ปิดกั้นตัวเขา แล้วก็ไม่ได้ปิดกั้นคนอื่น คือแบบว่าหนูสามารถคุยกับคนอื่นได้ แล้วก็คุยกับเขาได้ คือเราคุยกันแล้วว่า เราอะจะเป็นพี่น้องกันนะ แล้วถ้าเกิดพี่บวช พี่รักษาตัวเสร็จเนี่ย เอ่อ ไม่ว่ายังไงเนี่ย เราจะกลับมาคุยกันอีกทีว่า เราจะเป็นเหมือนเดิมไหม
จริงๆเขากังวลไหมพี่กังวลไหมที่เราแบบว่าอยู่ในสถานะกันแบบเนี้ย
ไม่ค่ะ ตอนนี้ไม่กังวลแล้วค่ะ ก็คือมีทั้งธรรมะบำบัดจิตใจเขาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
พี่พี่ถามตรงๆนะวันนี้ทำไมหลายคนสงสัยว่าทำไมเรายังรักและยังหวังดีกับพี่เขาอยู่ทั้งๆที่สิ่งมันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดและรุนแรง
เอ่อ ทำไมเหรอคะ ก็รักคำเดียวอะค่ะ หนูรักเขา
ก็คือรักรักด้วยใจบริสุทธิ์รักด้วยใจจริงเลย
หนูก็ ใช่ ถึงเขาจะทำร้ายหนู หนูก็รักเขาอะ ทำไงได้ ก็ ก็รักอะค่ะ เพราะว่าเราผ่านอะไรกันมาตั้งเยอะ ไม่ว่าแบบทั้งผ่านความตาย ใช่ไหมคะ ผ่านการลาจากแบบจากเป็น อะไรอย่างเงี้ย แล้วยันมาถึงตุ ทุก ทุกวันเนี้ย มันทำให้เรารู้แบบว่า เออ งั้นรักกันไว้ดีกว่า แต่อนาคตเนี่ยคือไม่ มันไม่แน่ไม่นอนอยู่แล้วว่า หนูไม่สามารถสัญญากับทุก ๆ คนได้ว่า หนูอะจะต้องเป็นแฟนเขาตลอดไปนะ เดี๋ยววันหนึ่งหนูเกิดมีแฟนใหม่หนู อ่า แล้วก็จะมีคนมาด่าหนูอีกหรือเปล่าว่า อา เดี๋ยวมีแฟนใหม่ทิ้งพี่เติ้ลอีก ใช่ไหมคะ อันนี้คือหนูก็บอก ณ ตรงนี้เลยว่า อ่า พี่เติ้ลเขาก็ทราบว่า โอเค ตอนเนี้ยเราสถานะคือเป็น เป็น เป็นแค่คนแค่คนแบบดูแลและห่วงใยกัน ส่วนหลังบวชก็ค่อยว่ากันว่าจะกลับมาไหม หรือว่าเขาซึ้งในรสพระธรรมแล้วเขาไม่อยากจะสึกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีค่ะ
แล้วถามตรงๆหนูมีคนมาจีบไหมคะตอนนี้
มีเรื่อย ๆ ค่ะ
อ้าวเหรอแล้วเขายังไง
ใช่ ก็คือก็คุย ก็คุยธรรมดาค่ะ ไม่ได้แบบว่า แบบต้องคุยเป็นแฟน ต้องนัดเดต ต้องนัดทานข้าว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากตอนนี้หนูก็เน้นแต่งาน ก็คือทำงาน ช่วงนี้งานเยอะมากเลย หนูยังมาแอบหลับหลังบูทเลยค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ เนี่ยหนูเพิ่งเลิกงานตี สาม ใช่ไหมคะ เมื่อคืนไปโชว์ตัวมา แล้วก็แบบ อ่า รีบมาตื่น หกโมงเช้ามานี่ แล้วก็งีบสักงีบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้เปอร์เซ็นต์
อ่ะจริงๆแล้วตรงนี้มันไม่มีผลต่อพี่เติ้ลเหรอพี่เติ้ลเขาจะไม่เกิดความระแวงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเวลามีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราก็บริสุทธิ์ใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ห่วงเหรอ
คือ เอ่อ ม จริง ๆ อะ เขาอะเคยคิดนะคะ เหมือนว่าพอเขาไปอยู่ในวัดเนี่ย เขาอะวางได้ ตอนแรก ๆ อะค่ะ คือแบบหนูต้องถือกล้องวงจรปิดไปแบบ ไปด้วยอะค่ะ เออ ไปนั่ง นั่ง นั่ง นั่งกับน้อง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ที่ต่างจังหวัด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาค้อก็เสียบกล้องวงจรปิด แล้วก็ เออ ดูกัน เขาก็ดูว่าเราคุยอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอหลัง ๆ มาเนี่ย เหมือนเขาคิดได้แล้วว่า โอเค คือแบบทุกอย่างมันต้องปล่อยวางบ้าง เหมือนที่แบบเขาก็คงเข้าใจอะค่ะ เขาก็เลยแบบต้องปล่อยวาง ไม่งั้นน่ะตัวหนูก็รู้สึกอึดอัด ตัวเขาก็รู้สึกไม่สบายใจ เราทั้ง สอง คนก็เลยต้องแบบ ต้องมีแบบ สเปซ ของตัวเองอะค่ะ
แล้วกับทนายที่ที่
คุณพ่อ
เออหลายเออหลายคนจะเข้าใจว่าหนูกับทนายอะไรเงี้ยหนูเคลียร์หน่อย
อ๋อ คุณพ่อเขาดูแลหนูตั้งแต่ เอ่อ เด็ก ๆ เลยค่ะ ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่พ่อหนู แม่หนู เอ่อ ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สิน หรือว่ามรดก หรืออะไรก็แล้ว แล้ว ก็แล้วแต่ ก็คือทนายเอ๋ ทนายไพศาลเนี่ยค่ะ ก็เป็นคนดูแลมาตลอดเลยค่ะ
อ๋อ
มีอะไรที่หนูไม่สบายใจเนี่ย หนูก็จะโทรหาเขาเป็นคนแรก คือ คือหนูจะไม่โทรหาพ่อแม่ไงคะ
อ่า
หนูก็จะแบบว่า "พ่อเอ๋ หนูเป็นอย่างงี้นะ เอ๊ะ หนูควรทำยังไงดี?" อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นแบบ แบบเรียกว่ากุนซือได้ไหมคะ ตอนนี้เขาเรียกพี่ พี่กุนซือ หนูก็เลยแบบ "โอเคค่ะพ่อ เป็นกุนซือให้หนูหน่อยนะ" อะไรอย่างงี้ค่ะ
ค่ะคือเป็นพ่อจริงๆไม่ได้เป็นอย่างอื่นนะคะ
เป็นพ่อจริง ๆ ค่ะ ไม่ได้เป็นอย่างอื่น
โอ้พี่เติ้ลพี่เติ้ลเข้าใจแล้วตอนนี้
ตอนนี้นางเข้าใจแล้วค่ะ นางเข้าใจตั้งแต่อยู่ในงานแล้วอะค่ะ <chuckles>
ขอย้อนถามถึงอาการของพี่เติ้ลหน่อยค่ะ
ค่ะ
ถ้าแบบว่ารักษาทางการแพทย์อย่างเงี้ยโอกาสกลับมาหายเหมือนเดิมอะมันกี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ มัน มันอยู่ที่ตัวเขาเลยอะค่ะ เราไม่สามารถแบบตอบได้ คือขนาดตัวหนูเองนะคะที่แบบว่าหนูคิดว่าหนูแข็งแรงแล้ว ตัวหนูเนี่ย heal ตัวเองขึ้นมาแบบสุด ๆ แล้ว ตอนหนูที่ ที่หนูเคยเป็นแบบเขานะคะ ก็ใช้ระยะเวลา สอง ปีเหมือนกันนะ กว่าจะแบบว่ากลับมาแบบปกติ แต่ว่าคือยาเนี่ยต้องทานตลอด แต่อย่าคิดว่าตัวเองแบบว่าฉันใช้ธรรมะรักษาได้ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คือแบบบางทีมันไม่ได้อะ มันต้องใช้ยาจริง ๆ พี่
แต่ทุกวันนี้เขาก็กินยาอะไรปกติเหมือนเดิมแล้วใช่ไหมกลับมากินเหมือนเดิม
อย่างหนึ่ง คือตอนเนี้ยอยู่ที่วัดอะ ก็น่าจะทานเหมือนเดิมอะค่ะ อันนี้หนูคิดว่าก็น่าจะทานนะคะ ใช้คำนี้ เพราะว่า อ่า ตอนที่แบบว่าหนูบัง อยู่อะ หนู หนูจะบังคับว่า ถ่ายตอนทานยาให้หนูดูด้วย ประมาณนี้ค่ะ
ก็คืออยู่ที่วัดก็ยังคุยกันตลอด
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือตั้งแต่เข้าวัดไปก็ไม่ ไม่สามารถคุยได้แล้วอะค่ะ ก็เป็นเดือนแล้วที่ไม่ได้คุยกัน
แล้วได้ไป
พี่ถามตรงๆเลยเราเหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมเหรอ?
พี่เหนื่อยพี่ฟังพี่เหนื่อยแทนเลยโอ้
พี่ฟังพี่ยังเหนื่อยเลยพี่ลุ้นแทนเลยเนี่ย
แล้วหนูก็ยังสาวยังสวยน่ะ
จริงๆจริงๆในในในส่วนตัวงานเราก็ต้องทำ
คือ อา
ใช่ดูแล
คนรักก็ต้องดูชีวิตส่วนตัวเราก็ต้องมี
เหนื่อยไหมเหรอคะ จริง ๆ อะ อ่า พี่เคยได้ยินคำนี้ไหม การ การให้อะ แล้วเรา แล้วเราได้ ได้ความสุขอะ คือบางคนน่ะเขาไม่ต้องการแบบได้รับหรอก บางคนน่ะเราต้องการให้แล้วแบบเรามีความสุขอะ เวลาที่หนูเห็นเขายิ้ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมหนูมีความสุขจังเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาพาเขาไปเที่ยว เวลาอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย หนูมีความสุขนะ หนูแฮปปี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะคือหนูก็รักเขา
หนู หนูรักเขา ใช่ แต่ว่า
รู้สึกอย่างนี้มานานยังคะรู้สึกแบบ
ตั้งแต่แบบหนูหวังดีกับเขาตั้งแต่แรก ๆ หนู คือหนูไม่ได้รักตั้งแต่แรกไง หนู หนูหวังดีว่า เฮ้ย หนูจะพาผู้ชายคนเนี้ยออกมาจากหน้าตู้เย็น แล้ววันเนี้ยหนูมาส่งเขาถึงฝั่งฝันแล้วว่า เขาออกมาหน้าตู้เย็นแล้ว แล้วหลายปีเนี่ยเขาก็ ออกมาจน บ อะ จะบวชแล้ว คือตั้งแต่เนี้ยไม่ว่าเราจะอยู่หรือเราจะแยกกันไปอะ คือหนูหมดห่วงแล้ว มันไม่มีอะไรที่จะต้องห่วงแล้วอะค่ะ แล้วก็แบบคือ เอฟ ซี เขาเนาะ เยอะเนาะ ก็จะแบบ LINE เอ๊ย เฟซมาบ้าง อินบ็อกซ์มาบ้างว่า
แจ้งมาถึงบอกเจอแก้มคน
" พี่เติ้ลไปไหน พี่เติ้ล อย่าทิ้งพี่เติ้ลนะ" บางทีบางคนก็ขู่หนู
เป็นมานอน
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกลายเป็นว่าเขาห่วงเราแทนแบบ
ใช่ ใช่ ๆ ๆ ก็ห่วง ห่วงแทนพี่เติ้ล อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบแบบ
แสดงแสดงว่าสิ่งที่พูดมาเมื่อกี้คือความสุขของเรานะวันนี้
ใช่ค่ะ จริงๆ ก็
เรายัง
ก็เป็น เขาก็เป็นความสุขของหนูตลอดแหละค่ะ แต่หนูก็ไม่รู้ว่าหนูคือความสุขของเขาหรือเปล่า
โอ้ยเอ็นดูอ่ะ
อ่ะจริงๆอ่ะถ้าจะพี่ถามในแง่ของการดูแล
<chuckles> ค่ะ
ผู้ป่วยหมอแนะนำไหมว่าคนอยู่รอบข้างต้องดูแลเขายังไงบ้างเผื่อเป็นวิทยาทานให้คนทางบ้าน
คือหนูอะไม่เคยเข้าไปปรึกษาหมอกับพี่เขานะคะ แต่ว่า อ่า เราอะเคยผ่านมา เราก็เลยรู้ว่าการที่อยู่กับคนที่เป็นผู้ป่วยเนี่ย คือ หนึ่ง เลยต้องเข้าใจเขามาก ๆ เข้าใจเขาที่สุด ไม่ว่าเขาจะพูดอะไรหรือเขาต้องการอะไรอะ คือเราแบบว่าพยายามใจเย็น แล้วก็ใช้แบบสมอง แล้วก็สติคิด แล้วก็พูดออกมา คือบางทีเราพูดออกมา อย่างเงี้ย เรื่องแค่แบบนิดเดียว อย่างเงี้ย มันกลายเป็นเรื่องช้างไปแบบ
อืม
"เฮ้ย พี่ พี่คิดไปนู่นเลยเหรอ" อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบแต่งเรื่องได้ แต่งหนังได้เรื่องหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย เหมือน เหมือนที่แบบว่า อ๋อ คนนี้ต้องเป็นพ่อ ต้องเป็นผัว ประมาณเนี้ยค่ะ คือแบบเขาจะคิดกว้าง เขาจะคิด คิดเยอะมาก ประมาณเนี้ยค่ะ
เอ่อบวชที่ไหนนะคะกรุงเทพหรือที่ไหน
อาวัดป่าค่ะ วัดป่าอารยะ อะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ตรง
จังหวัด
จังหวัด อ่า น พระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋อวันประมาณ
อันนี้น่าจะ
เดี๋ยวเดือนนี้
น่าจะต้นเดือนหน้านะค่ะ
ต้นเดือนหน้า
อันนี้หนูยังไม่แน่ใจเลยอะค่ะ เพราะว่าไม่ได้ติดต่อกับเขา
อัน
แล้วก็เลยแบบ เอ่อ ไม่ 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 ไม่ได้ ไม่ได้คุยกันน่ะค่ะ
คือถ้าวัดป่าก็จะไม่มีถือมงถือหมอนอย่างนี้เนาะ
ไม่ ไม่น่า ไม่มีนะคะ น่าจะโกนหัวเงียบ ๆ แล้วก็บวชเลยอะค่ะ
แล้วหนูจะตั้งใจไปเจอพี่เขาก่อนเขาบวชไหมคะ
เออ ถ้าไม่มีงานหนูก็ไปนะคะ ตอนนี้หนูทำงานเยอะมากเลยอะค่ะ คือแบบ อืม งานกลับมาแล้ว ใช่ไหมคะ เราก็รับงานทุกวันแทบไม่มีเวลานอนเลยอะค่ะ
ค่ะนิยามนิวนิวตอนนี้คือโสดไงคะโสด
โสดสิคะ <laughs> โสดจีบได้
โสด
แต่ว่าแฟนคลับแฟนเก่าหวง
<laughs> แค่นี้
<laughs> ได้
ค่ะอ่ะหมดแล้วเนาะค่ะ
อะไร
เอาอีกไหมหมดแล้วนะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
คุยกับน้ำพริก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ